สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและนอกคลิปนี้ เราก็จะมาสืบส่องแผนการร้ายๆลับๆของมือที่สามนะคะว่าเขาคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้เวลานี้สมภาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์รักสามเศร้าเราหลายๆคน ลัคนาราศีที่โดดเด่น Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีโก้ราศีกันธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมี สี่ ห้า หก สิบแปด หนึ่ง ยี่สิบห้า สิบหก และยี่สิบหกนะคะ มาดูก่อนว่าณตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณเกิดสถานการณ์เหตุการณ์อะไรขึ้น บ้างหรือเปล่านะคะ มีสถานการณ์อะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่างเขาสองคนณตอนนี้เวลานี้ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ไม่ต้องเอาตำรวจมาจับกัน ขอดูสถานการณ์ของเขาสองคนหน่อยนะคะณตอนนี้เวลานี้ อืม สิบถ้วยกลับหัวนะทุกคน เป็น เป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่ไม่มีความสุขอีกแล้ว จากที่เคยมีความสุขสนุกสนานนะคะมีความเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้มันไม่หลงเหลืออีกแล้วนะคะ มันเหลือเพียงแค่ สิ่งที่มันเคย จดจำนะเรื่องราวของกันและกัน นะมีในเรื่องของการที่เอากฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาตกลง เพื่อที่จะให้นะคะใครบางคนที่ เหมือนกับ เรียกว่าสมปรารถนานะคะเหมือนมีการเอากฎหมายมาใช้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อที่จะให้ ใครคนหนึ่งเนี่ยคือไม่สามารถที่จะแบบเรียกว่า โต้เถียงได้โต้ตอบได้ มันมีการบังคับใช้กฎหมายนะคะเรียกร้องความสุข เรียกร้องสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะคะแล้วก็โดยที่ เหมือนกับไม่ให้อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะ กระดุกกระดิกเนื้อตัวไปไหนเลย คือดิ้นไม่หลุดอะคือฉันจะเอากฎหมาย มาบังคับและนะแล้วก็ไม่ให้ อีกคนนึงไม่สามารถที่จะ ไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นได้นะ เพราะว่า ฉันยังรักอยู่ <laughs> นะคะ มันเป็นการบังคับอะเออนะคะ ใช้กฎหมายบังคับหรือว่าใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมาตกลงมาไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็มันมีในเรื่องของการที่แบบเหมือน คือมันต้องมีการ เรียกว่า ตกลงกันยอมความกัน เพื่อที่จะ ให้อีกคนนึงเนี่ยนะคะ อยู่หรือว่าไปสานสัมพันธ์นะไปเลือกความสุขให้กับตัวเองนะคะแต่ฝ่ายหนึ่งก็คือพยายามบอกเอออย่าไปนะ นะประมาณนี้คือถ้าเธอไปฉันจะใช้กฎหมายบังคับเธอ แต่ถ้าเธออยู่นะคะเราก็สามารถที่จะ คือสามารถจะใช้ชีวิตร่วมกันได้อารมณ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่แบบมันเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะไปจากชีวิตของตัวเอง แล้วก็ใช้กฎหมายบังคับแต่ฝ่ายหนึ่งนะพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมหรือว่าตกลงนะแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ เนาะนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ เนาะแสดงว่าก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันใหญ่เลย นะคะกับความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า มือที่สาม มีแผนการลับอะไร ใครเป็นคนคุกเข่า มือที่สามมีแผนการลับอะไร ที่จะทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย สยบนะคะ ขอดูสถานการณ์เหตุการณ์แผนการที่มือที่สามจะทำให้คนรักเก่าของคุณสยบ The World นะพูดเกลี้ยกล่อมหวานล้อม นะคะบอกว่าแม้มันจะเกิดปัญหาขึ้น แม้จะมีสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวความรู้สึกความรักที่แบบ เหมือนมันจบกันไปแล้วอะนะคะแต่นะคะมือที่สามบอกว่าเขาเนี่ย ก็ยังรักก็ยังผูกพันอยู่ยังลืมไม่ได้นะ เออแม้ว่านะถ้าแบบอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากจะไปใช้ชีวิตอิสระเนี่ยนะมือที่สามบอกฉันปล่อยเลยนะคะคือเหมือนกับว่าคือ ยอมที่จะให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจ นะคะแม้จะไม่ใช่เป็นครอบครัวแม้จะไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันก็ตามหรือว่าไม่ได้มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับมือที่สามแต่มือที่สามบอกว่าเออเธอจะทำอะไรกับฉันก็ได้นะเธอจะทำให้ฉันเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจให้ฉันอยู่บ้านให้ฉันอยู่กับลูกเลี้ยงดูลูกแล้วเธอจะไปหาความสุขของเธอนะ ไปตามสบายเลยนะฉันให้ฉันให้เธอไป ไปหาความสุขอะไรประมาณนี้เป็นการที่แบบเหมือนยอมทุกอย่างยอมให้คนรักเก่าของคุณคือแบบไปไปหาความสุขใส่ตัวนะแต่ก็ต้องกลับมาหาฉันนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะและมือที่สามมีแผนการอะไรอีก เหมือนกับเรื่องราวที่ทะเลาะหรือว่ามีปากมีเสียงกันเนี่ย เวลาที่คนรักเก่าคุณเอะอะโวยวายนะคะ หรือว่าเรียกร้องอะไรบางอย่าง หรือว่ามีปากมีเสียงเนี่ยมือที่สามเขาจะนิ่งนะ มือที่สามเขาจะนิ่งแล้วเขาจะแบบคือทำเป็นไม่สนใจ แต่ถามว่าเขาเจ็บปวดไหม เจ็บปวด เสียใจทุกข์ทรมานมาก เพื่อที่จะรั้งให้คนรักเก่าของคุณอยู่นะคะ รั้งให้คนรักเก่าของคุณไม่ไปไหนจากเขานะ ไม่อยากจะให้ไปไหนนะ ต้องอยู่กับเขานะ แต่พอเหมือนกับว่า มือที่สามเนี่ยได้สมดังใจหมายแล้ว มือที่สามก็จะ อืม ไม่ทำแล้วนะ ฉันไม่เอาอกเอาใจเธออีกละนะ เหมือนกับว่าคือทำยังไงก็ได้ให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย คือเรียกว่าเชื่อใจไว้ใจมือที่สามนะ ประมาณที่ยอมช่วงแรกๆ แล้วก็พอหลังๆมามือที่สามก็จะไม่สนใจอีกแล้วนะคะ ก็จะไม่สนใจไม่เสียใจนะ จะเมินเฉยเหมือนกันนะคะ คือจะเอาคืนทีหลังนั่นเอง และแผนการของมือที่สามรู้สึกว่ามันไม่ใช่แผนการอะไรอะแต่มันเป็น มันเป็นการกระทำคำพูดที่มือที่สามเนี่ย คือทำ ทำทุกวันเนาะ ทำให้คนรักของคุณหลงอะนะ อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างปนเปื้อคนรักของคุณจนแบบอิ่มเอมเกษมสำราญอะ เพื่อที่จะไม่ให้คนรักของคุณเนี่ยนะคะ ไปหาเศษหาเลยนอกบ้านอะไรเงี้ย อาจจะปนเปื้อในเรื่องของ The Devil อะนะ เอ่อ รูปร่างหน้าตาเรื่องบนเตียงอะไรเงี้ยนะ ให้คนรักของคุณคือแบบเออ กินอิ่มนะคะ อิ่มแล้วนะ อิ่มจนจุกแล้วไม่ต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ ฉันก็เป็นได้นะ ฉันก็ทำได้นะคะ ท่วงท่าและลีลาอะไรก็ว่าไปเนาะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามจะต้องทำนะคะ เออ เธอทำตั้งแต่แรก เธอทำตั้งแต่เธอแย่งชิงสามีไปแล้วไม่ใช่เหรอ อารมณ์นี้นะคะ อารมณ์ที่แบบมือที่สามทำแต่แรกแหละ เพื่อที่จะได้ครอบครองคนรักเก่าของคุณเนี่ย และแผนการที่มือที่สามทำคือเหมือนกับมีการไปเป่าประกาศไปพูดไปบอกนะให้ผู้คนนะได้รับรู้ถึงเรื่องราวของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณว่าเนี่ย เออไม่มีใครนะมาพรากจากเราสองคนได้ แม้จะมีปัญหาหรือว่าแม้จะมีความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามานะคะแต่เชื่อเถอะนะคะวิบากกรรมก็ต้องจบสิ้นหรือว่าตัดสินคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตแน่เลยนะคะประมาณที่แบบเหมือนพูดหรือว่าข่มขู่ให้คนรักเก่าของคุณเหมือนเจออ่ะประมาณที่เหมือนเชื่อในเรื่องของวิบากกรรม นะคะ แล้วก็เหมือนกับทำให้คนรักเก่าของคุณกลัวอะไรประมาณเนี้ย เออ ต้องกลัว ต้องกลัวเวรกรรมด้วยนะ เนี่ยจะไปมีความสัมพันธ์อื่นเนี่ย เออ จะทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ ก็เหมือนกับที่ที่เธอเคยทำกับคนรักเก่าของคุณอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณที่แบบเหมือนจะพูดนะ พูดถึงในเรื่องของวิบากกรรมเนี่ยแหละนะ ไปอยู่กับใครก็ไม่มีความสุขหรอกต้องอยู่กับฉันเนี่ยแหละนะคะ วิบากกรรมขอให้มันจบอยู่ที่ฉันอารมณ์นี้นะ ก็จะพูดถึงเวรกรรมวิบากกรรม และมือที่สามมีแผนการอะไร แผนการที่แบบเหมือน ต้องการที่จะทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนเชื่อมั่น ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคนรักเก่าของคุณ นะจะมีพฤติกรรมที่นอกใจ นอกลู่ นอกทาง เจ้าชู้ แต่มือที่สามบอกว่า เธอจะไป หาใครก็ได้ เธอจะไปอยู่กับใครก็ได้ เธอจะไปรักไปชอบกับใครก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำให้เธอเสียใจ เธอกลับมาหาฉันได้เลยนะ อารมณ์นี้ อารมณ์ที่แบบเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจ หรือว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอ เวลาที่เธอนะคะ ไม่มีทางไปนะคะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามจะพูดนะคะ เกลี้ยกล่อม จะหลอกให้คนรักเก่าของคุณเชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจเล่ห์เหลี่ยมของมือที่สามนะคะ เพราะว่าเธอมีลักษณะของความที่แบบเหมือนต้องแกล้งปั้นสีหน้านะคะ จากขาวเป็นดำ จากดำเป็นขาวนะ มีอารมณ์ของคนที่แบบเหมือน เออ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะไรเงี้ยนะ ไบโพล่านะคะ และมือที่สาม มีความตั้งมั่นนะ เป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่ายังไงยังไง นะ ก็จะรักษาความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของคุณนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าไอ้คนรักเก่าของคุณเนี่ยนะ มันจะแบบ เออ จะไปได้สักกี่น้ำกับความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ หรือว่า เออ เหมือนกับว่ามีลักษณะของการที่ คนรักเก่าของคุณเนี่ย อาจจะทำพฤติกรรมเจ้าชู้นะคะ แต่อาจจะไม่นาน อาจจะเป็นช่วง หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่มือที่สามเนี่ยกำลังเฝ้าดูอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่แบบจะเด็ดขาด หรือว่าจะตัดความสัมพันธ์ใดๆนะ ก็ยังให้โอกาสอยู่นะ นี่คือสิ่งที่มือที่สาม คือใจเย็นมากๆ กับการที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปนอกใจนอกลู่นอกทาง และมือที่สามนะคะ อุ๊ย ห้าดาบ บอกว่าเขาเอาอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะใช้กฎหมายเนี่ยนะคะ ข่มขู่ นะ คนรักเก่าของคุณ หรือแม้กระทั่งใครที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ กับความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของคุณเนี่ย คือมือที่สามเขาจะใช้กฎหมาย เพราะว่าเขาจะบอกว่า เออ เขาเป็นตัวจริง เขาเป็นคนมาก่อนนะ เขาเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะ เขาก็แบบคือมีเพื่อนมีสังคมรับรู้ทุกอย่างไงนะคะ ในการที่แบบจะเป่าประกาศเนี่ย ฉันจด เออ ฉันมีทะเบียนสมรส ฉันมีการจัดพิธีแต่งงาน นะคะ ประมาณเนี้ยคือเหมือนกับให้สังคมให้เพื่อนรับรู้เรื่องราวทุกอย่าง เวลาที่มีปัญหากับคนรักเก่าของคุณนะ ก็จะไปแบบเหมือนกับเอะอะโวยวายให้สังคมให้ญาติพ่อแม่พี่น้องให้เพื่อนนะคะ แล้วก็เอาหลักศีลธรรมความถูกต้องมาพูดกับคนรักเก่าของคุณให้คนรักเก่าของคุณยอมนะคะ และมือที่สามมีแผนการอะไรอีก The Temperance มีการเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากความที่แบบเหมือนนิ่งเฉยอะนะ นิ่งเฉยกับการที่เหมือนจะไม่ทำอะไรเลยกับตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยให้หล่อให้ดูดีนะ ให้มีเสน่ห์มากขึ้น จากที่เคยอยู่บ้านเฉยๆนะคะ จากที่เคยต้องเหมือนกับแบมือขอเงิน คนรักเก่าของคุณมือที่สามเขาก็จะออกไปหางานทำนะ ไปแบบหาเงินมาแต่งตัวทำสวยทำหล่อทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์นะ ไม่ใช่แบบคือจะรอขอความช่วยเหลือจากคนรักเก่าของคุณนะคะ มือที่สามจะเหมือนกับว่าคือจะออกนอกบ้านบ่อยแล้วนะ จะเริ่มทำตัวที่แบบเหมือนมีพิรุธและจะทำตัวสวยๆหล่อๆ จะเข้าร้านเสริมสวย จะทำงานจะหาเงินนะ จะทำตัวเองให้มันดูดีมีเสน่ห์ เพื่อที่จะให้คนรักเก่าของคุณรู้สึกนะสงสัยเสียดายนะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามคิดอยากจะทำกับคนรักเก่าของคุณ ต่อจากนี้เป็นต้นไปแล้ว แล้วมันจะได้ผลไหม คนรักเก่าของคุณเป็นยังไง ขอดูความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณหน่อยนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ โอ้ คนรักเก่าของคุณ เหมือนให้ความยุติธรรม อะไรบางอย่างกับมือที่สามนะคะ แล้วก็มีการสัญญานะคะ เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะรักมือที่สาม รักครอบครัว รักลูกนะคะ จะเด็ดขาด จะชัดเจน จะจริงจัง จะเหมือนกับคือเหมือนยอม เหมือนยอมมือที่สาม แล้วก็ไม่คิดจะไปไหนอีกนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าต้องจบกับความสัมพันธ์ที่แบบรักซ้อน รักสามเศร้า Third Party อะไรประมาณเนี้ย แต่คือก็ยังมีการที่เหมือนยังอยากจะไปพูดคุยไปติดต่ออยู่นะ เหมือนจะไปไปมามาอารมณ์นี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกับชัดเจนกับคนนั้นว่าเออจะไปหาคนนั้นเลยซะทีเดียว เหมือนยังอยู่กับมือที่สามอยู่นะคะ นี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ เหมือนมีตัวจริงแล้วก็ตัวสำรอง ตัวสำรองมือที่สี่มือที่ห้าด้วยนะทุกคนนะ เป็น เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของเขาที่ยังมีประเด็นแล้วก็มีปัญหากันอยู่ ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ แต่มือที่สามเขาบอกเขาเอาอยู่นะ เขาใช้กฎหมายนะคะ ข่มขู่บังคับเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเขาเองนะคะ เขายังมีความเป็นครอบครัวอยู่ เขายังมีความรักให้กับคนรักเก่าของคุณนะคะ แล้วเขาก็ชัดเจนเด็ดขาดกับการที่แบบเหมือนพูดนะคะ ตกลงกับคนรักเก่าของคุณด้วยว่า เนี่ยเขาเจ็บปวดเขาเสียใจนะ ในสิ่งที่คนรักเก่าของคุณทำกับเขาเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็แบบคือเหมือนกับพูดในสิ่งที่เขาต้องการ ให้คนรักเก่าของคุณรู้นะคะ ว่าเขาต้องการอะไรต้องการเงิน ต้องการเวลาต้องการให้คนรักเก่าของคุณรับผิดชอบยังไงเนี่ย มือที่สามเหมือนพูดออกมาเลยณตอนนี้เวลานี้นะมีการตกลงมีการพูด นะคะ นี่คือเรื่องราวของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณณตอนนี้เวลานี้ แผนการนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จเลยซะทีเดียวหรือเปล่า แต่ก็ทำให้คนรักเก่าของคุณยังอยู่กับมือที่สามอยู่ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ